สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ช่องฟังธรรมของเราโดยดีเจต่อตระกูลนะครับก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของวิธีคิดอีกแบบหนึ่งนะครับเรียกว่าคิดแบบคุณโทษและทางออกเป็นวิธีคิดแก้ปัญหาได้ดีอย่างหนึ่งเพราะในกระบวนการคิดเช่นนี้บุคคลจะได้ฝึกเป็นคนมองอะไรกว้างรอบด้านและเห็นทางออกอันเป็นแนวปฏิบัติชัดเจน ไม่ตันว่าอย่างนั้นเถอะ การให้การศึกษาอบรมตั้งแต่เด็กก็สำคัญถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่เปิดโอกาสหรือไม่แนะนำให้เด็กรู้คิดคิดหลายๆทางแล้วโอกาสที่จะพัฒนาการคิดแบบคุณโทษและทางออกก็ค่อนข้างจะยากสมัยเด็ก เรียนวรรณคดีไทยผู้รู้ท่านได้กำหนดให้เรียนสิ่งที่เรียกว่าวรรณคดีครูบาอาจารย์ก็เอาหนังสือที่เขากำหนดมาให้เรียนนั้นมาสอนว่าหนังสือเรื่องนี้ดีอย่างไรเพราะอย่างไรให้คติแง่คิดอย่างไรคนแต่งแต่งเก่งอย่างไรล้วนแต่ดีๆทั้งนั้นเพราะว่าเป็นหนังสือวรรณคดี วรรณคดีท่านให้คำจำกัดความว่าหนังสือที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดีเรียกว่าวรรณคดีถ้าเป็นหนังสืออื่นที่ไม่ได้รับยกย่องตัดสินว่าแต่งดีก็ไม่นับว่าเป็นวรรณคดี ดูเหมือนจะเรียกรวมๆว่าวรรณกรรมอะไรทำนองนั้นมีใครถามหรือมีคนถามและมีใครตอบบ้างไหมว่าที่ว่าแต่งดีนั้นใครเป็นคนกำหนดคำตอบก็คือผู้ทรงคุณวุฒิกลุ่มหนึ่ง บางทีอาจจะเป็นคนเดียวด้วยซ้ำเห็นว่าหนังสือเล่มนั้นแต่งดีเล่มนี้แต่งดีความเห็นของท่านกำหนดให้คนอื่นๆเห็นตามตนและบังคับให้เรียน ถามต่อไปว่า สิ่งที่ผู้ทรงคุณวุฒิเห็นว่าดีนั้นคนอื่นมีสิทธิ์เห็นแย้งบ้างไหมว่ายังไม่ดีหรือดีไม่ถึงขนาดถามต่อว่าจะให้มองเห็นแต่สิ่งดีๆเท่านั้นหรือมันน่าสงสัยว่าการผูกขาดความคิดความอ่านผูกขาดการมองการตัดสินใจอย่างนี้มันดีหรือเปล่าถ้าตอบตามหลักการของพระพุทธศาสนานั้นไม่ดีแน่เพราะมิใช่แนวทางการพัฒนาความคิดอ่านหรือพัฒนาสติปัญญาที่ถูกต้องแต่สังคมไทยก็มักจะยึดวิธีการให้การศึกษาแก่เด็กๆแบบนี้ทำกันมาตั้งแต่พอรู้เดียงสากันเลยทีเดียว เข้าโรงเรียนประชาบาลก็ให้อ่านนิทานอีสปมันก็สนุกดี แต่พอตอนจบก็บอกว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กำหนดให้รู้ตามนั้นอย่างเดียวไม่เปิดโอกาสให้เด็กคิดบ้างว่ามันสอนอย่างอื่นได้ไหม ถามผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ท่านก็ว่า ไม่ได้หรอก เด็กมันคิดไม่เป็น ถึงคิดออกมาก็ไม่เข้าท่า ให้ผู้ใหญ่คิดแทนเด็กน่ะดีแล้ว จะได้ไม่นอกลู่นอกทาง จริงหรือเปล่าครับ ที่ว่าเด็กน่ะคิดไม่เป็น สู้ผู้ใหญ่ไม่ได้ ถ้าสังเกตลูกหลานตัวเล็กๆของท่านดู จะรู้ว่าลูกหลานตัวน้อยๆของท่านนั้น ก็มีวิธีคิดที่เฉียบคมมิใช่น้อย ถ้าได้รับการเอาใจใส่ประคับประคองส่งเสริมจากผู้ใหญ่ เด็กๆเหล่านั้นก็จะโตมาพร้อมกับความเฉลียวฉลาดที่น่าทึ่งเป็นอย่างยิ่ง แต่น่าเสียดาย สังคมไทยได้สกัดกั้นทางแห่งสติปัญญาของเด็กสมด เด็กจะคิดอะไรนอกเหนือจากที่ผู้ใหญ่คิด ก็ถูกตวาด ห้ามคิด ห้ามพูดแหกคอก ห้ามซักโน่นถามนี่ ในที่สุดเด็กมันก็เลยไม่คิด ไม่ซัก ไม่ถาม โตมาก็เลยเป็นผู้ใหญ่ที่ซื่อบื้อ คิดอะไรไม่เป็น ดังเห็นเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งก็จะมีเรื่องเล่าสองเรื่อง เรื่องแรกสั้นๆ พ่อกับลูกขับรถผ่านไปยังหมู่บ้านนอกเมืองแห่งหนึ่ง เห็นชาวบ้านกำลังโค่นต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ ลูกชายก็ถามพ่อว่า เขาตัดต้นไม้ทำไมพ่อ พ่อตอบว่า เขาคงเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์มั้งลูก ลูกว่าไม่น่าจะใช่นะ ลูกชายขัดคอ หรือไม่ก็เอาไปเลื่อยทำรั้ว ทำคอกหมูคอกม้าอะไรก็ได้ พ่อตอบเสียงชัก บ่งบอกถึงความรู้สึกรำคาญที่จะตอบแล้ว ไม่ใช่อีกนั่นแหละ ลูกว่า คราวนี้พ่อชักโมโห แล้วก็ย้อนถามว่า ถ้ามึงรู้แล้วจะถามหาหอกอะไร ว่าเขาตัดไปทำไมเนี่ย ลูกชายก็ตอบเสียงดังฟังชัดว่า ตัดให้ขาดสิพ่อ คำพูดของลูกชายทำให้พ่ออึ้ง เออ จริงสินะ เขาตัดไม้ทำไม ก็ต้องตัดให้มันขาด ส่วนตัดขาดแล้วจะเอาไปทำอะไรต่อนั้น มันก็อีกเรื่องหนึ่ง นี่เลยครับ เป็นเครื่องชี้บ่งว่า เด็กๆนั้นบางครั้งก็มีความคิดที่เฉียบคมอย่างยิ่ง จนผู้ใหญ่คิดไม่ถึง จากเรื่องนี้ถ้าเรารู้จักคิด เราก็นำเอามาคิดต่อ เอามาปรับใช้กับการดำเนินชีวิตได้ ปัญหาสารพัดในโลกเรานี้ที่มันแก้ไม่ค่อยตก แก้ไม่ได้ บางทียิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่งนั้น ส่วนหนึ่งมาจากการไม่รู้จักว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร หรือไม่รู้ว่ามันคืออะไรจริงๆ ก็แก้ไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านว่า ขั้นแรกก็ต้องรู้จักทุกข์ให้แน่ชัดเสียก่อน จึงจะแก้ทุกข์ได้ แปลไทยเป็นไทยก็คือ ต้องรู้จักปัญหาให้ชัด รู้สภาพปัญหาและต้นตอของปัญหาด้วย จึงจะแก้ปัญหาได้ เรื่องที่สองเคยเล่าไว้ในที่อื่นแล้ว เล่าอีกครั้งคงไม่ว่ากัน คงจื้อขับรถม้าผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พบเด็กกำลังเล่นทรายอยู่หลายคน จึงร้องบอกให้หลีกรถ เด็กๆต่างวิ่งหนีด้วยความกลัว เหลือเด็กน้อยคนหนึ่งที่ไม่หนีเหมือนเพื่อนๆ กลับยืนเอามือเท้าสะเอว จ้องคงจื้อ นักปราชญ์เฒ่าตวาดว่า เจ้าเด็กน้อย ทำไมยังไม่หลีกรถอีก เด็กน้อยตอบว่า พวกผมกำลังสร้างกำแพงเมือง ไม่เคยเห็นกำแพงเมืองที่ไหนมันหลีกรถได้ คงจื้อ นึกชมวาทะอันเฉียบคมของเด็กน้อย จึงลงรถมาคุยด้วย ชวนให้ไปอยู่ด้วยกัน จะพาปกครองบ้านเมืองให้ ราบเป็นหน้ากลอง ความหมายก็คือ ปกครองโดยยุติธรรม ประชาชนจะได้มีความสงบสุขทั่วหน้า เด็กน้อยก็แย้งว่า เป็นไปไม่ได้ ถ้าโลกมันราบเป็นหน้ากลอง น้ำก็ท่วมโลก คนและสัตว์จะจมน้ำตายหมด คงจื้อก็เลยอึ้ง ไม่นึกว่าเด็กน้อยตัวแค่นี้จะมีวาทะคารมคมคายขนาดนี้ เมื่อเห็นผู้เฒ่านิ่ง เด็กน้อยจึงถามว่า ในทะเลมีปลากี่ตัว บนฟ้ามีดาวกี่ดวง ถามอะไรไกลหูไกลตานักหลานเอ้ย ถามใกล้ๆหน่อยสิ ผู้เฒ่าบอก พลันเด็กน้อยก็ชี้หน้าท่านผู้เฒ่า แล้วก็ถามว่า ถ้าอย่างนั้นขนคิ้วของท่านล่ะ มีกี่เส้น ใกล้หูใกล้ตาที่สุดแล้ว ตกลง ผู้เฒ่าตอบไม่ได้ จึงถอดหมวกคำนับเด็กน้อย สั่งให้รถม้าหลีกกำแพงเมืองของเด็กน้อยไป ใครว่า เด็กๆคิดอะไรไม่เป็น เด็กๆลูกหลานเรานี่แหละ มีแววฉลาดมาตั้งแต่ต้นแล้ว หากแต่ไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควร โตมาแล้ว แววนั้นก็เลยฝ่อไปเลย เป็นผู้ใหญ่ที่ไม่รู้จักคิด หรือคิดไม่เป็น หลายต่อหลายคนกลายเป็นคนสิ้นคิดไปก็มี ตามปกติคนเรามักคิดอะไรทางเดียว อย่างเก่งก็คิดแค่สองทางคือ ทางบวกกับทางลบ ใครคิดทางไหนก็ยึดอยู่แต่อย่างนั้น ว่าตนเท่านั้นคิดถูก คนอื่นที่คิดไม่เหมือนตนผิด ตราบใดที่ไม่คิดเห็นแนวทางที่สามที่สี่ที่ห้าแล้ว ไม่แคล้วต้องทะเลาะขัดแย้งกันอยู่ชั่วนิรันดร ยกตัวอย่างเรื่องพื้นๆที่เห็นกันอยู่ชนบทห่างไกล เมื่อราชการตัดถนนผ่าน มีน้ำ มีไฟฟ้า การคมนาคมสะดวกสบาย มีสินค้าบริโภคใหม่ๆแปลกๆเข้ามาเสนอขายมากมาย ชีวิตของชาวชนบทได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมไปมากมาย ถ้ามองในแง่บวกหรือด้านดีก็จะเห็นว่า หมู่บ้านชนบทแห่งนี้เจริญขึ้น พัฒนาขึ้น สิ่งที่ไม่เคยมีก็มี ถนนหนทางที่ทันสมัย มีน้ำประปา ไฟฟ้า มีตึกรามใหญ่ๆ มีโรงงานอุตสาหกรรม ชาวบ้านมีงานทำเพิ่มขึ้นเช่น ไปใช้แรงงานในโรงงานอุตสาหกรรมนั้น ถ้ามองในแง่ลบหรือด้านเสียก็จะเห็นว่า ถ้าคำว่าเจริญหรือพัฒนา หมายถึงการมีเครื่องอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นเพียงอย่างเดียว ก็น่าที่จะเรียกว่าเจริญหรือพัฒนาจริง แต่ท่ามกลางการเข้ามาของวัตถุอำนวยความสะดวกเหล่านี้ ความดีงามที่เคยมีได้เลือนหายไป เช่น บรรยากาศที่สงบ ไม่อึกกระทึก พลุกพล่าน ไมตรีจิตมิตรภาพฉันเพื่อนบ้านที่ขอกันกินได้ หรือแลกของกันกินได้ โดยไม่ต้องจ่ายเงินตราซื้อขาย การมีของอำนวยความสะดวกน้อย แต่ไม่มีหนี้สิน โดยการไปกู้สหกรณ์เพื่อซื้อวัตถุอำนวยความสะดวกมาแข่งขันกัน ความพอใจในสภาพความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย แทนความฟุ่มเฟือยหรูหรา ตามแบบอย่างชาวเมือง การเห็นคุณค่าวัฒนธรรมพื้นบ้าน ที่เป็นมรดกมาแต่ปางบรรพชน แทนการนำเอาวัฒนธรรมสมัยใหม่เข้ามา แล้วดูหมิ่นวัฒนธรรมดั้งเดิมของตน สิ่งเหล่านี้ค่อยๆหายไป พร้อมกับการเข้ามาของการพัฒนาสมัยใหม่ คนที่มองแต่แง่บวก ก็จะเห็นแต่ความดีงามของการพัฒนาแบบใหม่ คนที่มองแต่แง่ลบ ก็จะเห็นแต่ความเลวร้ายของการพัฒนาแบบใหม่ แต่ถ้าพิจารณาผลดีผลเสียทั้งสองด้านแล้ว อาจจะได้ทางออกว่า เราควรจะทำตัวอย่างไรต่อเรื่องนี้ ทางออกที่ได้ก็เช่น หนึ่ง เป็นไปไม่ได้ที่จะปิดกั้น กระแสการพัฒนาทางวัตถุ หรือเทคโนโลยีสมัยใหม่ สิ่งเหล่านั้นสักวันหนึ่งก็จะไหลบ่าเข้าไปยังท้องที่ห่างไกล สอง จำเป็นต้องยอมรับให้มีการพัฒนาทางวัตถุ ยอมรับการไหลบ่าเข้ามาแห่งวัฒนธรรม ที่แตกต่างจากวัฒนธรรมพื้นถิ่นดั้งเดิม สาม แต่ควรรับด้วยสติด้วยปัญญาด้วยการรู้ทัน รู้จักเลือกรับเฉพาะสิ่งที่ดีไม่เกิดโทษแก่ตนและท้องถิ่นของตน หรือปรับให้เข้ากับพื้นฐานของตน โดยไม่เสียความเป็นตัวของตัวเอง ขอบคุณข้อมูลจากหนังสือคิดเป็นธรรมเป็นตามแนวพุทธธรรม โดยเสฐียรพงษ์วรรณปก ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องฟังธรรมของเรา วันนี้ต่อตระกูลสิทธิพรหมลาไปก่อน สวัสดีครับ